Reels มือใหม่ เพลงฮิตเพลงกระแส สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก_infinity88 นะครับกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านถามผมเข้ามาเรื่องของเพลงฮิตเพลงกระแสนะครับ ว่าเราเอามาใช้ประกอบนะครับ คลิปวิดีโอของเราเนี่ยใน reel ได้ไหมก็ต้องบอกงี้ว่าคนที่จะใช้เรื่องของเสียงเพลงที่ทางส่วนของ reel เขาให้ใช้ได้เนี่ยนะครับ มันจะมีฟีเจอร์ชื่อว่าเสียงเพลงซึ่งต้องได้รับเชิญแบบนี้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ที่ผมเอาขึ้นให้ดู เป็นการเชิญให้คุณเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็ใช้นะครับ ถ้าใครได้รับเชิญแบบนี้คุณสามารถใช้เพลงที่ ทาง reel เขาเตรียมมาให้เนี่ยได้ แต่ถ้าใครไม่ได้รับเชิญเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเปิดสร้างได้ แล้วก็บางคนอาจจะผิดกฎชุมชนด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เพลงกระแสไม่ได้ช่วยให้คุณเนี่ยมีค่าการมองเห็น หรือว่าไม่ได้ช่วยทำให้คุณเนี่ยมียอดวิวที่ดีขึ้น แต่คลิปที่มีคุณภาพที่คุณทำขึ้นมาแล้วคนสนใจและคนอยากดูต่างหากคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสเรื่องของเสียงเพลงจนเกินไป ให้ไปโฟกัสการทำคลิปที่ทำให้คนเนี่ยอยากดูและอยากสนใจนะครับ ก็ฝากไว้เรื่องนี้ว่าเพลงนี้เพลงกระแสไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือคุณทำคลิปแล้วคุณทำคลิปมากพอ และทำคลิปให้คนอยากดูและอยากเข้าไปเสพสื่อหรือคลิปที่คุณทำโอเคไหมครับ ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ